สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ นกสาลิกา เป็นนกในวงนกเอี้ยงและนกกิงโคง ตัวสีน้ำตาล หัวและคอดำ ปากและขอบตาสีเหลือง มีเสียงร้องไพเราะ เวลาหาคู่เป็นจังหวะจะโคน จึงมีบางคนนิยมจับมาเลี้ยง แต่สาลิกาอันเป็นเครื่องรางของขลัง มีผู้คนนิยมด้วยความเชื่อความศรัทธาว่า มีคุณในด้านเมตตามหานิยม เป็นวิชาที่มีอาถรรพ์มากมาย พอสมควรแต่โบราณกาล พระอาจารย์ผู้ทำสาลิกานี้ส่วนมากแล้ว หากเป็นฆราวาสจะนิยมไปในทางเสน่ห์ยาแฝดเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่หากเป็นพระเกจิอาจารย์แล้ว ท่านมุ่งไปในทางเมตตามหานิยมในการค้าขาย ในการเจรจาพาทีให้เป็นที่รักของผู้คน ซึ่งสาลิกาที่กล่าวถึงนี้มีหลายรูปแบบที่พระเกจิอาจารย์ทำขึ้นมาคือ สาลิกาลิ้นทอง ใช้การลงอักขระที่ปลายลิ้น ใช้แต่เพียงการลงเปล่าๆ ไม่ต้องมีการลงหมึกแบบสักยันต์ หรือจะลงอักขระที่ฟันซี่หน้าแทนบนก็ได้ จากนั้นก็ให้ลงคาถากำกับ โดยมากเป็นวิธีที่ฆราวาสผู้ร่ำเรียนวิชาเป็นผู้ทำ วิธีการลงพิลึกพิลั่น ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานว่า ผู้ใดมีความประสงค์จะลงสาลิกาลิ้นทอง ต้องไปหาอาจารย์ที่มีอาคมกล้า นำไปทำพิธีกันในป่าช้า เริ่มโดยการตั้งศาลเพียงตา ชุมนุมเทวดา สังเวยบวงสรวง จากนั้นให้กันสายสิญจนจนนำโลงผีที่เคยใส่ผีตายโหงมาไว้ในวงพิธี ทางอาจารย์และผู้จะลงสาลิกาต้องลงไปในโลงผีนั้น หันหน้าเข้าหากัน อาจารย์จะภาวนาปริกรรมคาถาจนกระทั่งมีนกสาลิกาบินมาจับที่ขอบโลง จึงจะลงอักขระที่ปลายลิ้น หรือที่ฟันของผู้ที่จะลง ปลุกเสกสำทับจนนกที่บินมาเกาะนั้นบินจากไปจนเสร็จพิธี ขี้ผึ้งสาลิกา หรือการหุงขี้ผึ้งด้วยน้ำมันหอม กับขี้ผึ้งที่ปลุกเสกด้วยคาถาทางเมตตามหานิยม แล้วใช้สีปาก โดยนำขี้ผึ้งบริสุทธิ์มากวนผสมกับเครื่องหอม และวัสดุอาถรรพ์ต่างๆ บางพระเกจิอาจารย์ที่อาคมแก่งกล้าท่านไม่ได้ใช้ไฟในการกวน เพราะแต่เพ่งกสิณเตโชทิพย์จนขี้ผึ้งละลายผสมกับส่วนผสมต่างๆ สาลิกาหลงรัง โดยการใช้ไม้แกะหรือผงปั่นเป็นรูปสาลิกาหรือใช้งาช้างแกะก็ได้ บรรจุลงในตลับสีผึ้งสาลิกาอีกทีหนึ่ง ที่ใช้ไม้แกะมักจะเป็นไม้มะยมตายพลาย ทำเป็นรูปนกสาลิกาสองตัว ปลุกเสกให้ครบถ้วน แล้วบรรจุลงในสีผึ้งสาลิกาเป็นอันเสร็จ สาลิกาหลงรังนี่มีอาถรรพ์ทางเสน่ห์โดยเฉพาะ ทำเป็นสาลิกาทั้งตัวผู้และตัวเมียอยู่ด้วยกัน เป็นความหมายของสัมพันธ์ การครองเรือน การผูกใจคู่ครอง เป็นต้น ตะกรุดสาลิกา ใช้ลงแผ่นทองและเงิน ม้วนเป็นตะกรุด ใส่ในสีผึ้งสาลิกา แผ่นตะกรุดจะลงอักขระตัวนะลงไป แล้วจึงม้วนเข้าปลุกเสกในสีผึ้งสาลิกา ที่ได้บูชามาเป็นงาช้างแกะเป็นสาลิกา สำหรับตัวงาช้างนั้น ก็ถือกันว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว พวกเขี้ยวพวกงาจะเป็นทางเหนียวคงกระพัน นำมาทำเป็นสาลิกาจากวัดและพระท่านเป็นผู้จัดทำ จะเน้นไปทางเมตตามหานิยม เรื่องค้าขายการติดต่อเจรจา สำหรับคู่หรือเดี่ยวนั้นอาจจะเป็นอุปเทนในการบูชา แต่ตำราเขาว่าเป็นสาลิกาคู่ อยากมีคู่ก็หาให้ครบคู่ก็จะได้นะครับชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ